รักคนโลเล เสียความรู้สึกเสียหลักโซซัดโซเซ หลายปีที่ลงทุ่มเท ใจเป๋โดยไม่ได้อะไร พอได้ย้ำใจให้กับ ขีดเส้นดำย้ำคาหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไฟฝัน หากเรื่องผู้หญิงจะขอทิ้งใจให้นาน มองดูความฝัน เรียกว่ากับหัวใจตั้งใจมาไว้บอกหัวใจว่าแค่จากเธอผู้แพ้มาแล้วอยากเจอ สาวไอ้เอ๋ยเมื่อเสียไหลฟ้าคนหัวใจบ้านยังอย่าอย่าอย่ามา ยุ่ง มุ่งสู่งานลูกเมีย ไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใด ผู้หญิงในเมืองไทย ขอเว้นให้แต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ไม่ใช่หัวใจอย่างใหญ่ แต่เป็นการป้องกัน กลัวรักร้าวรานซ้ำรอย จะอาจต้องทำงานให้หนัก อย่าให้ความรักตามมาซ้ำรอยคิดแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอยอย่าได้ถอยไปคิดถึงคนไกลเราเมื่อในยามเมื่อทำงานรอแม่คนที่มีหักแน่เอานั้นแน่นอนยามเดือดร้อนไม่นอนผู้เหมือนตาพอเวลาเศร้าฝันเรื่องอย่าอย่ามาไกล ขอพักใจ ไม่ใช่จริงต่อผู้หญิงหรอกนะ แต่เพราะกลัวพักยาจะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิม พาหัวใจคนอื่น จำเสียพันวิธีเดิมหากน้องยังไงเดิมขอเพียงเธอหัวใจจากงาน จากงานการหาเงินตั้งตกไปพาหัวใจจากเจ้าสาวนั้นให้รักล้วนน้ำตาลวงกันเลยก็สั่งสาวมาทำงานเองเอา เรื่องผู้สาว ที่เศร้าไว้ ก่อน ขอบคุณครับ
ส่งมอบความสุขของให้น้องต้นไผ่เพชรบ้านแพง
เห็นนาฬิกาบอกเวลาชั่วเมื่อนาที หัวใจรักพี่บอกเดือนปีที่คอยพบเธอ ใจพี่สั่นถ้ามันนานไม่ได้มาเจอ คิดถึงเสมออยากพบเธอแทบทุกนาที แสนทรมานหากนานวัน ได้มาเห็น จันทร์เพ็ญที่ล่องลอยผ่านฟ้ารา ก็ยังคิดถึงนางแก้มบางบางฝังในใจพี่ เก่าเป็นพี่ สลัดพาชาติไหนคนดี หากแม้เห็นเฝ้าเที่ยวหา ยามเห็นหน้าก็ใจตักทรงจุดประสงค์อายก็ยังได้พบนางเฝ้าสิห่างหรือว่าสิห่างจะได้ห่างกันไกลอันเป็นใจรำคาญที่ต่อข้าใจ ขอเพียงเห็นหน้า ก็นางก็มากวนใจ หากว่าน้องมีใจ อยู่ในใจต้องขอโทษที รู้อยู่ว่าเจ้าสวยหลงร่ำรวยที่ธานี แล้วจงลืมสิ่งดีที่ลูกแก่ก็เที่ยวหา วันใจข้าเที่ยวมามือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยคือยาแก้ปวดใจ โอ้อยู่อายนั้นต้อยตำหรือตอนถ้าเป็นกอขอขอสร้างบ่เห็นคุณค่า เข็มนาฬิกา บอกเวลาล่วงกว่านาที ผ่านไปหลายปี ท่าทีน้องยังเฉยเมยในตาพี่สดใส เจ้าก็ใจสอบใจแล้วเอ่ย น้อยก็คงเอ่ยเมื่อใจเย้ยพี่ก็ยังหา มาเห็นหน้าก็แค่มือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยเพราะแแล้วแต่ละวัน ส่วนน้องนั้นแล้วแต่บุญเต็มใจบอกกับคนผู้ชาย ได้แอบมอง ก็บุญแล้ว
ถวายบังคมให้เสด็จพ่อเสด็จแม่
มาละบ่ลูกพินทอง
พะยะค่ะ
มาแต่ใส่ละบ่เนี่ยฮะ
เสด็จพ่อมันไม่เรื่องอะไรเนาะเอิญเป็นท้องออกมาแต่เศร้าแต่นอกพะยะค่ะ
คือจังสีดอกพินทอง เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ปรึกษากันแล้วว่า ย่ามใดล่ะพินทอง เสี่ยวลูกเสี่ยวเมียให้เสด็จพ่อกับแม่เสด็จได้เลย
โอ้ย เสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกเพิ่งอายุ18 19หนึ่งยังบ่ทันอยากมีคู่ครองดอก อีกอย่างหนึ่งตอนนี้น่ะลูกกำลังติดหมู่อยู่เสด็จพะยะค่ะ <laughs> พอดีละเสด็จพ่อลูกออกมาเมื่อนี้มีแนวสิมาปรึกษามีแนวสิมาอวดมาอ้างเสด็จพ่อกับเสด็จแม่น้ำสนองพระยาค่ะ
เนี่ยมันอย่างอีกเนาะบัดนี้เว้าเบิ่งกันนะลูก
ไม่หนังลูก
เมื่อนี้โดดเห็นว่าวจุฬาดอกไม้กันงามงาม
ว้าวอีกแล้ว
แม่พระยาค่ะแล้วว่าสิขออนุญาตเสด็จแพรกับเสด็จมอ
เสด็จพ่อกับเสด็จแม่
เออนั่นละว่าสิขออนุญาตเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ออกไปสักวาวยุดอกเวียงดอกว่างจะเข้าอีก
เรียนก่อน
เออก็หมายเดียวกันออกไปเรียนวาวยุดอกเวียงดอกว่างกับทหารเสนามาเนี่ยจะข้าเนี่ยบอกพระยาค่ะ
บ่เมื่อยแน่บ่ลูกแลนตาเบาเถอะลูก
ของมากพระยาค่ะเสด็จพ่อ
แลนจนกล้ามขึ้นเบิดแล้วพี่บอล
เออเมื่อละสองรอบสามรอบลูกก็ไปพระยาค่ะ
จะเป็นมากหลายเนาะ
เอาจังซี่
ได้บ่
ไปแม่ก็บ่ได้ว่าแต่ข้างในไปแนวนั้นอย่าสิได้กลับมามืดคำเด้อลูกเด้อเอาไปเข้ามา
โอ้เอียง
เพคะ
ไปนำเสด็จพีบ่ดอกนะ
หม่อมฉันก็จะไปนั่งเสด็จพี่เมื่อไรหรอเพคะ
เอาเปียขึ้นไปน้ำบ่ได้
หม่อมฉันนักหางเพคะ
โอ้โห กะหางไงอุบัติพ่อล่อ
ป้าสะอ่อนหมอลำน้อย
เอา
ทางเราเพิ่นสะอ่อนหลาย
เสียงผู้ใดคือคุณแท้เนาะเนาะ
เสียงบอลค่ะเพิ่นสิมาจ่ายเงินเดือนหมอล
เสด็จพ่อ
สะอ่อนหมอลำน้อย
บ้านโจ บังลาว่าเสียอนุญาตพระทหารเสนามาตย์ กับอัน
ำเศร้าแน่
กับพระเอกเอกนันทพลเนี่ยไปสั่งบาวอยู่ดอกเบี้ยงนองว่างในบ่พยาคา
ไอเด็กเราสิแลนน้ำได้บ่ล่ะ
โอ้ยทำไมถึงส่วนไปแบบนั้นแล้วเนาะ
เออ อยากส่วนไปสั่งบาวอยู่ดอกเบี้ยงนองว่างจะเข้าในบ่พยาคาเออ
นี่ส่วนไปเองไปช่วยเหลือตัวเองเถอะ
เอาสั่งบาวแหมบาวแหม
โอ้บาวอีหลีบ่
บาวอีหลี
เฮ้ย ว้าวว้าวว้าว
เออเห็นมาขาเล่าพอดีแต่ว่าเมื่อเล่ายังดีอยู่ดี
เอาละเอาละลูกเอาละก็จะไปพอกับบ่าดอกเฝ้าไปเฝ้ามากันแล้วกันนะลูกนะอายุขับอยู่มือ
กันสั่นโดดทุนล่าพยาเสด็จพ่อเสด็จแม่
เดินทางปลอดภัย
ไปเสนามาเท่าออกเดินทางไปหาชักเบาแน่มันมวนแน่มันเสือนแน่มันละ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 
ไปด้วยได้ไหม
ไปอาจารย์เท่า